สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya ไว้เจอดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะครับที่มีผลต่อชาวพฤษภและก็ลัคนาพฤษภโดยจะมีดาวพุธดาวอังคารและก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาว พุธนะครับจะโคจรเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนที่สามนะครับและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยมีสองตำแหน่งที่ดีหนึ่งคือได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับดาวได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วหนึ่ง สองคือดาวศุกร์นั้นเป็นตำแหน่งสามของลัคนาได้ประทุมเกณฑ์ศุกร์สามเจริญหลักนะครับทำให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยกับในเรื่องของการคิดการติดต่อการสื่อสารสิ่งต่างๆกันยอมรับกับวงสังคมโดดเด่นกับวงสังคมนะครับออกไปที่ไหนก็ได้รับความนิยมชมชอบดีมากเลยได้รับความร่วมมือแรงสนับสนุนกับในเรื่องของสังคมญาติพี่น้องค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนพ้องบริวารก็แบบเหมือนใส่ใจดูแลช่วยเหลือเราดีมากๆเลยเพราะดาวประจำตัวของคุณนั้นได้ตำแหน่งราชาโชคแถมนะครับยังอยู่กับดาว อังคารด้วยเห็นไหมเป็นดาวคู่มิตรกันด้วยได้ดีสามจังหวะเลยนะครับ แต่อย่า อย่าแบบเวลามันดีมันดีจริงแต่เวลามันทุกข์มันก็ทุกข์นะดังนั้นเนี่ยอะไรที่ดีเนี่ยให้เราคิดไว้เสมอว่า สิ่งที่มันแบบแย่กำลังจ่อข้างหลังเราไว้แล้วนะครับถ้าเราหลงลืมตนหรือเรามีอะไรที่แบบหลงละเลงไปกับสิ่งที่ดีเกินไป สิ่งที่มันตามมาก็คือความเสียหายหรือความผิดพลาดหรือปัญหามันจะเกิดขึ้นได้อันนี้ไม่ได้ทำลายขวัญและกำลังใจนะครับคือหมายถึงว่าคุณมีขวัญมีกำลังใจอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีก็จริงแต่เรามาดูคำพยากรณ์เราควรต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาด้วยถามว่าอะไรล่ะที่มันจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ การที่เราคิดการติดต่อการสื่อสารของเราอาจจะมีความวิตกกังวลมีความเครียดมีความกดดันอยู่บ้างกับในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนพ้องของเรา ตอนดีก็ดีใจหาย ตอนร้ายก็มีปัญหาได้ อันนี้ก็อย่าหลงลืมตน อย่าคิดว่าแบบทุกอย่างมันดีแล้ว แล้วเราก็ทำอะไรก็ได้ เนี่ยไม่ใช่นะครับ การที่เราใกล้ชิดกัน การที่เราแบบได้รับความรู้สึกดีๆ จากบุคคลอื่น ให้เรารู้ไว้เลยว่าเราก็ต้องมีความแบบมีลิมิตอะนะครับ ยิ่งใกล้กัน ยิ่งสนิทกันก็ยิ่ง เกรงใจกัน ยิ่งต้องเกรงใจกันนะครับหลายคนเนี่ยบางทีไม่มีความเกรงใจ เพราะว่ารู้สึกว่าสนิทกับเขาแล้วอะไรก็ได้ จริงๆไม่ใช่เลย บางทีอะน้ำท่วมปากเขาอยากจะบอกแต่เราก็ทำ อืม บางทีเรา บางทีเราอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ชอบนะครับ หรือเราอาจจะพูดบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อยากฟัง แต่เราก็ทำ มันก็อาจจะทำให้เสียบรรยากาศ หรืออาจจะแบบมีปัญหา แต่เพื่อนก็ไม่กล้าขัด เพื่อนก็ไม่กล้าบอกว่าเขาไม่ชอบหรอก ไอ้สิ่งที่คุณทำ แบบนั้นเป็นต้น อ่ะต่อไปคือเราก็จะมีปัญหาความกดดันตรงนี้บ้างในสำหรับบางคน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะ ในเรื่องของ เอ่อ การเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินนะครับของชาวพฤษภก็คือ ราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่นะครับ ดาวพุธเนี่ยกุมลัคนาอยู่ในช่วงแรกจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนาหลังจากวันที่ สิบแปด จะย้ายมาเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับ เกษตรบดีเนี่ยคือหมายถึงความมั่นคงหมายถึง ความสำเร็จหมายถึงอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นน่ะ แสดงว่าในช่วงแรกก็ดีเหมือนกันเพราะเป็นตำแหน่งที่กุมลัคนาทำให้การเงินเนี่ยอาจจะมีโอกาสทิศทางไปในทิศทางที่ดีมีการเงินเข้าหาตัวเรา แต่ดาวการเงินเนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูตอนได้เยอะก็ได้เยอะแต่ตอน พลิกผันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเงียบนิ่งหายห่างไปเลยกับเงินนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบแปด มิถุนายนการเงินยังไม่เสถียรนะครับช่วงแรกแต่ยังถือว่าโอเคอยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยการเงินจะย้ายเข้าสู่ราศีภพเรือนการเงินนะครับนะแล้วไปร่วมกลุ่มกับดาวพันธุก็เป็นดาวคู่วิชาการอีกโอเคเลยการคิดการตัดสินใจการเงินดีขึ้นเป็นเกษตรบดีคือความมั่นคงด้วยนะครับบอกเลยว่าชาวพฤษภการเงินหลัง สิบแปด มิถุนาจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัวเลยนะครับมีโอกาสแนวโน้มของการเงินประสบความสำเร็จการติดต่อการสื่อสารการค้าขายสิ่งต่างๆจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีขึ้นการ คิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยเรื่องการเงินจะประสบความสำเร็จดีขึ้นมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าโอเคค่อนข้างดีเลยนะครับหลัง สิบแปด มิถุนาช่วง หนึ่งถึงสิบแปด ก็ยังดีอยู่แต่อาจจะยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการมี ค่าใช้จ่ายนิดนึงช่วงแรกนะครับพอช่วงหลังจะบรรเทาลงแล้วก็การเงินนั้นอู้ฟู่มากๆเลยนะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีมากๆ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานนะครับ อิทธิพลการงานของชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภคือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลขแปดได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเป็นภพเรือนลาภะและมรณะ นั่นแปลว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยอาจจะโอกาสแนวโน้มของการคิดการตัดสินใจการทำงานเนี่ยอาจจะมีความอึดอัดมีปัญหาบ้าง มีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่า ต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยน งานก็ได้นะครับแล้วแต่บุคคลเพราะอาจจะมีความรู้สึกที่อึดอัดใจมีความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ค่อยตอบโจทย์ในบางครั้งหรืออาจจะมีทัศนคติความขัดแย้งกับบุคคลอื่นอิทธิพลของดาว เรือนสหชะกับเรือนกัมมะถึงกันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความกดดันความรู้สึกที่แบบทุกข์ใจบ้างวิตกกังวลบ้างหรือมีอะไรที่มันรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารหรือเรื่องของการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นรู้สึกว่าเหมือนคนอื่นอาจจะกดดันเราเราก็รู้สึกเครียดนะครับมีปัญหาบ้างแต่ยังโชคดีที่มีบางคนก็สนับสนุนเราส่งเสริมเราแต่บางคนก็สร้างปัญหาให้ตัวคุณนะครับหรือกดดันเราอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็เป็นเรื่องปกติแหละเนาะใครที่เป็นพวกเราเขาก็ส่งเสริมสนับสนุนกับตัวเราใครที่เป็นขั้วที่ขัดแย้งกับเราเขาก็มักจะมีปัญหากับเราหรืออาจจะสร้างความทุกข์ใจให้กับตัวเรามากขึ้นก็ได้ จริงอยู่ว่าในที่ทำงานมีทั้งคนดีและคนไม่ดีกับเราแน่นอนแต่ในช่วงของเดือนนี้นะครับ สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่ดีก็ดีไปเลยอะไรที่แย่ก็แย่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อย่าประมาทแล้วกันเอาง่ายๆในเรื่องของคำพูดคำจากันมีปัญหาใจกันเนี่ยบางทีอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้บ้างกดดันในเรื่องของการงานเพราะคิดต่างเห็นต่างกันนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยู่อยู่องค์กรนี้มันลำบากก็เลยอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอยากจะปรับทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะแบบไป มี ทำงานที่อื่นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ากดดันมากกับองค์กรนี้อะไรประมาณนี้ก็ก็เปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับแต่อย่าคาดหวังจนเกินไปน่าจะเป็นช่วงประมาณหลังนะครับหลังสามสิบมิถุนายนก็คือประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยอาจจะบรรเทาลงได้นะครับแต่โดยภาพรวมยังมีมิตรสหายคอยสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในสำหรับบางคนก็ยังเป็น กัลยาณมิตรและส่งเสริมให้กับตัวคุณได้ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพฤษภกันบ้างชาวพฤษภมีความรักคือราศีพิจิกของด้วยดาว อังคารเลขสามได้โคจรไปเป็นนิจร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนสหัชชะแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะดูดีมากเลยเพราะเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับดาวคู่มิตรกันเนี่ยให้รับ ในเรื่องของการแบบส่งเสริมสนับสนุนที่ดีต่อกัน บางทีเนี่ยคู่ครองคนรักอาจจะพาคุณไปเจอญาติพี่น้อง ไปเจอเพื่อนพ้องของตัวคุณเอง หรือตัวเขาก็ได้ คือพูดง่ายๆอาจเราอาจจะพาเขาไป หรือเขาอาจจะพาเราไปก็ได้ กับเรื่องของพี่น้องแล้วก็สังคมของเขาไปเปิดตัวไป grand opening อะครับ ประมาณนั้น แต่บอกไว้ก่อนนะ มันจะมีความอึดอัดใจ มีปัญหาใจกันได้ในสำหรับบางคน เป็นธรรมดา เขาอาจจะพาเราไปเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ผิดกับเราหรอก แต่เราเนี่ยจะไปผิดกับญาติพี่น้องของเขา หรือเขาจะไปผิดกับญาติพี่น้องของเรา อาจจะมีปัญหากัน มีอะไรความไม่ชอบหน้ากัน อันนี้ต้องเผื่อใจยอมรับไว้นิดนึงนะครับ คือเขาอาจจะพาเราไปเนี่ยเปิดตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีถูกไหม แต่เราจะไปมีปัญหาไปทะเลาะกันกับญาติพี่น้องของเขา หรือเอ่อเขาอาจจะทะเลาะกันเพราะเรานะครับ แบบเนี้ยเป็นต้น เพราะเขาอาจจะไม่ชอบเรา หรือเราอาจหรือทางเราอาจจะไม่ชอบแฟนของเราก็ได้นะครับ ญาติพี่น้องเราเนี่ย อันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นประเด็นตรงนี้ได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันเรื่องของญาติพี่น้อง เพราะญาติพี่น้องอาจจะแบบเหมือนพยายามเอ่อกีดกันหรือมีปัญหากับตัวคุณ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็ อย่าพึ่งดีกว่าแล้วกัน เพราะจะได้ลดปัญหาเนาะ อะไรประมาณนี้ เราก็อาจจะดูๆกันไปก่อน ญาติพี่น้องกันในช่วงนี้นะครับ ก็รอเป็นเดือนกรกฎาคมค่อยว่ากันก็ได้เช่นกันนะครับ มันน่าจะโอเคกว่า เพราะมันจะได้ไม่มีประเด็นมีปัญหาเนาะ อันนี้ในเรื่องของ part ญาติพี่น้อง แต่เรื่องของ part ของคุณเองเนี่ย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ สนับสนุนส่งเสริมกันดี มีโอกาสได้ commitment มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้น แต่มันก็ยังมีแต่อีกนะ ว่าบางทีแล้วอ่ะ การที่เราจะได้ในเรื่องของ commitment ความรักความสัมพันธ์ที่ดี นะครับ อะไรที่ดีๆอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่อย่าพยายามแบบ หลงละเลง อย่าพยายามแบบรู้สึกว่ามันดีไปหมด แล้วเราจะทำอะไรก็ได้ บางทีเนี่ยมันยังมีจุดอ่อนอยู่นะครับ ว่าบางทีเนี่ยการที่เราจะได้ในเรื่องของ commitment มันมีโอกาสได้ก็จริง แต่ถ้าคุณไปกดดันเขา ถ้าคุณไปแบบมีปัญหากับเขา ถ้าคุณเองไปแบบเหมือนเรียกร้องกับเขามากเกินไป บางทีมันอาจจะกลับตาลปัตรจากดีมันอาจจะแย่ไปเลยก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะบางทีแล้วดวงเราดีก็จริง แต่ถ้าเราไปกดดันไปเรียกร้องหรือเราไปมีปัญหากับเขา มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ความรักนั้นแตกหักกันไปได้ แทนที่จะดีอาจจะแย่ไปกว่าเดิมก็ได้ แต่ผมต้องเตือนนิดนึง เพราะว่าคุณจะได้ไม่ทำเนาะ ไม่ใช่ว่าดีแล้วก็ดีไปหมดเลย ถ้าเป็นคนอื่นบอกว่าดีเขาไม่บอกข้อเสีย แล้วคุณก็ไปกดดันเขา คุณก็ไปเรียกร้องเขาเต็มที่เลย สุดท้ายก็มีปัญหาใจกันทะเลาะกัน หรือว่ากดดันกันแล้วก็เลิกกัน เห็นไหม ถ้าเราไม่บอกอ่ะ แล้วคุณจะทำ คุณก็จะทำในสิ่งที่ไม่ ไม่ ไม่บอกอ่ะ ถูกไหม เพราะเราก็รู้สึกว่ามันดีหมด แล้วเราก็จะไปเรียกร้อง เราก็จะทำพฤติกรรมแบบเหมือนอะไรก็ได้ เพราะดวงมันดีแล้ว คุณอาจจะคิดแบบนี้ไง ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าดวงดีแล้วมีโอกาส คอมมิตเมนต์ มีโอกาสจะมีความรักความสุขความสมหวังที่ดี แต่อย่าทำพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความกดดัน อย่าทำให้เกิดลักษณะของการเรียกร้องจนเกินไป ให้มีเหตุและมีผลแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ